今でも青が澄んでいる。今でも青は澄んでいる。
อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เขตจับละ Channel X โนบาระนะครับไม่ได้สุ่มมาเนิ่นนานหลายพันปีแล้ว ผมจะโดนโนบาระตอกไปกี่คูปองนะครับ มีโทเค็นฟรีไปรับเหรอโอเค โอเคอืมรับตรงไหนอะข้างนอกโอ้ย ไม่เห็นมีนะ อันเนี้ยเหรอ อ๋อ แบบเราเติมเก้าปองก็ได้ใช่ปะ อุ้ยตกใจ
วันนี้พี่แต่งเป็นแคลลี่ใน Free Fire หรอคะงั้นขอยิงหน่อยค่ะ
พี่เป็นโนบาระครับน้อง เติมปองรับรางวัล
พี่คะพี่แต่งอย่างนี้เหมือนแม่หนูเลยค่ะแต่หน้าพี่เหมือนคนเสพแถวบ้านหนูเลยค่ะหยอกเล่น
ปกติเราจะชอบเก็บของมันก่อนใช่ปะรอบนี้เราจะทะลวงจากข้างใน นี่เลย อ๋อ เข้าใจละ ไอ้สองร้อยเหรียญที่เราไปรับมาฟรีๆนี่คือเอามาสุ่มตรงนี้ได้ใช้ห้าสิบหกเหรียญงั้นก็จัดไป ไป ทำไมมันให้อิโมจิมาเยอะจังเลยวะ
อันนี้โนบาระหรือบูรพาครับ
บุรพามาไงวะเนี่ย รอบนี้ล้อขวา ไป มับไม่เหมาหรอกบ้าง คือผมอะไม่ได้สุ่ม skin มานานมากแล้วเว้ย แล้วผมเชื่อว่าเกมอะจะเห็นใจผมอย่างแน่นอน รอบนี้ล้อทางปีกซ้ายสามห้าห้าไป
อันนี้โนบาเลอ
ไม่เลอะครับไม่เลอะครับไม่เชื่อมาดูได้ครับ ปาดบนซ้ายมาแน่สามสี่ห้าไป ไม่ได้อิโมจิอันนี้มาเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยไม่มีอันอื่นให้เลยเหรออยากแบบไม่เหมาบ้างอะหนึ่ง สอง เจ็ดร้อยห้า ไป สี่ร้อยยี่สิบแปดผมว่าผมไม่น่าได้หวังอะไรแล้ววะ เฮ้ย พี่ไม่เอาท่าเต้นเหรอครับ โอเคอีกช่องเดียวหาลายไซส์ดี มีคนบอกผม สองพันแปด ผม สองพันสอง
โอโอโอ my god
โอ้ my god พี่ใส่สโลงเหรอ ไม่ใช่สโลงครับน้อง อันนี้ผ้าถุงครับ เฮ้ย มาครบแก๊งเลยนี่หว่าไหนท่าเต้นมีอะไรอะหมุนกระเป๋าเหมากระปุ่น หลบชิวๆป่ะวะ ฟิกเลยชิวๆอย่าถ่ายนะ เอานี่ไปกินไปละบ๊ายบายอย่า อย่า สวยสวยสวย สวยขยี้ใจ มีอีกหนึ่งดึงไหมเอ๊ะผมเพิ่งเห็นว่าปุ่ม Recovery พัดมันเป็นรดน้ำดำหัว สวยปะละ มานะแก๊ก สุดแต่ใจจะไขว่คว้าสโลสโลช่วยสโลช่วยอยู่ เป็นไงเป็นไงอย่างผิว เอานี่ไปกิน โทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับ ชิวๆป่ะวะจะไปต่อเขาเกือบโดนตอกแทนละแก๊กขอแบบคมๆทีนึงได้ปะ สั่งยังไงได้อย่างนั้นวะตามคำข้อ ตามคำข้อจะมูฮ่าฮ่าทำไม เฮ้ยเมื่อกี้มีเสียงประสาน ถ่ายทำไมครับถ่ายทำไมครับ เอ้าดีไปกินยัดเข้าไปในหน้า ต่อเข้าไปในหน้าครับ เฮ้ยดูดโหดกระโดดโหดเออมันก็ช่างคิดได้เนาะคือผมยังสงสัยอยู่เลยว่าถ้ามันเอาโนบาระเข้ามามันจะเอามาเป็น skin ตัวอะไรวะที่มันแบบมีเอฟเฟกต์แบบตอกตะปูอย่างเงี้ย ผมไม่เกี่ยวนะแก๊กดึงนะเฮ้ยบูหายไปไหนอะ เจอตัวละ เจอตัวคนเอาบูละ เอาดีไปกินโอ้ไม่ตายวะ มันยิงเลนไม่ได้เอ้ย หลบชิวๆปะวะ หลบชิวๆปะวะหลบชิวๆปะวะ ช้อปปิ้งกันหน่อยดีกว่าเออ เพี้ยเข้าไป ไปดีกว่าเรา เฮ้ยยูจิแป๊บนึงถ้าเรา warp ซ้อนกันมันจะเป็นไงวะ <laughs> ช้อปปิ้งในห้องนั่งเล่น พี่พูดเอานี่ไปกินกี่รอบแล้วครับอ๋ออ๋อมันเป็นแบบการตะโกนท่าไม้ตายครับเหมือนเบนเทนนะครับ wave สูงไม่กลัวกลัวไม่มี wave นี่ไงต่อเข้าไปดิอย่าหันหลังให้ผมนะบอกเลย ไม่งั้นจะต่อเข้ารูทเวล หลบชิวๆป่ะวะอย่าหันหลังอย่าหันหลังครับต่อเข้ารูทเวลรูทเวล รูทเวลเทนอะ เพี้ยเข้าไป เพี้ยเข้าไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห หมด หมดดงเอาเทนโดดติดปะเนี่ย มาแล้วครับ สวยมีตะปูกี่อันเหรอเอาจริงกระเป๋าของโนบาระเนี่ยเปิดมามีแต่ตะปูนะ เอาจริงนะตอนนี้เริ่มร้อนแล้วชุดโรงเรียนสายเวทก็ร้อนเหมือนกันนะครับเนี่ย